อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวา มนุสานังพุทโธภะคะวา ติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก หกาลิโก เอหิปัสสิโกโอ ปะ เว ทิตโพ วิญญู ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสา
ผ้าห่มพระพุทธเมตตาคณะเจ้าภาพจากสหรัฐอเมริกานะน้อมถวายประจำวันพระในวันนี้ ในพระมหาวิหารพระมหาเจดีย์พุทธคยานำข้าวมัทุปายาตมาถวายโดยคณะศรัทธา จากสหรัฐอเมริกานะโดยพระแถวพุทธคยา ได้มาประกอบพิธี นำรายชื่อของเจ้าภาพที่ได้ทำบุญ นำข้าวมัทุปายาต บูชาพระพุทธเมตตา การถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา แล้วก็ทรงพร ความสำเร็จทรงพรชัยชนะจากแผ่นดินพุทธภูมิถึงคณะเจ้าภาพในวันนี้ ข้าวมัทุปายาต พร้อมทั้งข้าวมัทุปายาตเตรียมถวายสงฆ์ได้ขอเสสมงคลแล้วเพื่อที่จะไปถวาย แด่พระสงฆ์ตามที่เจ้าภาพประสงค์ได้ทำบุญสืบต่อไปขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพทุกท่านให้มีความเจริญรุ่งเรืองชัยชนะ
ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก
ธรรมทายาทสูตรนั้นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอทั้งหลาย จงเป็นธรรมทายาทอย่าเป็นอมิตรทายาทของเราตถาคตเลย คือพระองค์นั้นเป็นผู้มีความประสงค์จะให้ พุทธบริษัททั้งหลายเป็นธรรมทายาทคือเป็นเจ้าเป็นผู้รับมรดกคือโลกุตตรธรรม อย่าได้เป็นอมิตรทายาทคืออย่าได้แสวงหามหาภูตเนี่ยนะพระองค์ไม่ต้องการให้รับมรดกที่เป็นมหาภูต
2. วิตถตุโปสถสูตร ว่าด้วยอุโบสถโดยพิสดาร ภิกษุทั้งหลาย อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการที่บุคคลอยู่จำแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมาก อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการที่บุคคลอยู่จำแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมากเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เห็นประจักษ์ดังนี้ว่า 1. พระอรหันต์ทั้งหลายละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ คือวางทันทาวุธและศัสตราวุธมีความละอายมีความเอ็นดูมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดชีวิต แม้เราก็ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์คือวางทันทาวุธและศัสตราวุธ มีความละอายมีความเอ็นดูมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนี้ในวันนี้ เพราะองค์แม้นี้เราชื่อว่าทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายและอยู่จำอุโบสถ อุโบสถเป็นอันประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งนี้ ละถึง 8. พระอรหันต์ทั้งหลายละเว้นขาดจากที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ นอนบนที่นอนต่ำคือบนเตียงหรือบนที่นอนที่ปูลาดด้วยหญ้าอยู่ตลอดชีวิต แม้เราก็ละเว้นขาดจากที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ นอนบนที่นอนต่ำคือบนเตียงหรือบนที่นอนที่ปูลาดด้วยหญ้าอยู่ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งนี้ในวันนี้ เพราะองค์แม้นี้เราชื่อว่าทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายและอยู่จำอุโบสถ อุโบสถเป็นอันประกอบด้วยองค์ที่8นี้ ภิกษุทั้งหลายอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการที่บุคคลอยู่จำแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมากเป็นอย่างนี้แหล อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการที่บุคคลอยู่จำแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมากเพียงไร คือเปรียบเหมือนพระราชาพระองค์ใดพึงครองราชย์เป็นอิสราธิบดีเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้อื่นแห่งชนบทใหญ่16แคว้นที่สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการนี้คืออังคะ มคทะกาสีโกสละวัชชีมัลละเจตีวังสะกุรุปัญจาละ มัชฌะ สุรเสนะ อัสกะอวันตีคันธาระกัมโพชะ การครองราชย์ของพระราชาพระองค์นั้นยังมีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย 50 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราช30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี500 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นจาตุมหาราช ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นจาตุมหาราช ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย100 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 1,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย200 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นยามา30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 2,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นยามา ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นยามา ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย400 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดุสิต30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 4,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดุสิต ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นดุสิต ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย 800 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนิมมานรดี30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 8,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นนิมมานรดี ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้ รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นนิมมานรดี ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย 1,600 ปีของมนุษย์เท่ากับวันและคืนหนึ่งของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี30 ราตรีโดยราตรีนั้นเป็น1 เดือน 12 เดือนโดยเดือนนั้นเป็น1 ปี 16,000 ปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ก็เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คือสตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้รักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8หลังจากตายแล้วพึงไปเกิดร่วมกับเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ข้อนี้เรากล่าวหมายถึงเรื่องนี้แลว่า ราชสมบัติของมนุษย์เมื่อนำไปเปรียบกับสุขที่เป็นทิพย์ถือว่าเป็นของเล็กน้อย บุคคลไม่พึงฆ่าสัตว์ไม่พึงลักทรัพย์ไม่พึงพูดเท็จไม่พึงดื่มน้ำเมา พึงงดเว้นจากเมถุนที่เป็นความประพฤติไม่ประเสริฐ ไม่พึงบริโภคอาหารในเวลาวิกาลในเวลากลางคืน ไม่พึงทัดทรงดอกไม้ไม่พึงลูบไล้ของหอมและพึงนอนบนเตียงบนพื้นหรือบนที่ที่ปูลาดไว้ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า อุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8นี้แลที่พระพุทธเจ้าผู้ถึงที่สุดทุกข์ทรงประกาศไว้ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ทั้งสองงดงามส่องสว่างโคจรไปทั่วสถานที่ประมาณเท่าใด ก็ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นั้นกำจัดความมืดไปในอากาศ ทำให้ทิศสว่างไสว ส่องแสงอยู่ในอากาศทั่วสถานที่ประมาณเท่าใด ทรัพย์คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์ทองสิงคีและทองคำตลอดถึงทองชื่อหตกะเท่าที่มีอยู่ในสถานที่ประมาณเท่านั้น และแสงดวงจันทร์หมู่ดาวทั้งหมดยังไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8เพราะฉะนั้นแลสตรีหรือบุรุษผู้มีศีลรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8ทำบุญที่มีสุขเป็นกำไรไม่ถูกนินทา ย่อมเข้าถึงสวรรค์ วิตถตุโปสถสูตรที่2จบ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวา มนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ